สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะกลับมาพบกับเมย์กันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ V88 Car XK สาขาลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเมย์มีรถนะคะมาแนะนำให้กับพี่ๆนะคะ ได้รับชมมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะเป็นคันไหนบ้างนั้น เดี๋ยวตามเมย์มาชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ Vios เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่มองหารถเก๋งอยู่นะคะ เรามี Vios นะคะ มานำเสนอให้กับพี่ๆนะคะ ได้รับชมกันนะคะ มีทั้งเป็นปี 2013 นะคะ 2015 16 17 ถึงปี 21 อย่างเงี้ยเรามีให้พี่ๆนะคะ ได้เลือกชมกันมากมายเลยนะคะ รถเก๋งเนี่ยเรามีทั้ง Vios นะ มี Yaris มี Altis นะคะ มีให้เลือกกันมากมายหลายคันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆขาหากสนใจนะคะ สามารถรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ พี่ๆขารถของทางร้านเราเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาที่รถกระบะกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว Vigo Champ นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2014 นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเสียงนะคะ เราติดตั้งเครื่องเสียงให้พร้อมใช้งานแล้วด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้นะคะก็ จะเป็น Toyota Vigo Champ เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้จะเป็นโฉมตัว E นะคะพี่ๆขาเรามีมาให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะคะ Revo เราก็มีนะคะพี่ๆขามีตั้งแต่ปี 2016 นะคะ ถึงปีปัจจุบันนี้เลยนะจ๊ะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนของ Toyota นะคะ ก็จะมีเป็น Vigo Champ นะคะ มีตั้งแต่ปี 2013 นะคะ จนถึงปี 16 นะคะ คันนี้นะคะก็ จะเป็นตัว J นะคะ แล้วก็มีตัว G ตัว E นะคะ ลูกค้านะคะสนใจคันไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์นะคะ จะทำคลิปนะคะทยอยทำคลิปให้กับพี่ๆนะคะ ได้รับชมกันนะคะ ถัดมานะคะคันนี้นะคะจะเป็นตัว Z Edition นะคะคันนี้เป็นปี 2021 นั่นเองนะคะ ปีใหม่เลยนะจ๊ะพี่ๆขาคันนี้นะนี่เดี๋ยวเมย์ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเรามีการจัดทรงแต่งซิ่งนะคะ โหลดเตี้ยให้แล้วนะ มาพร้อมกับแม็กแฟชั่นสวยๆ แบบนี้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะ สามารถฟรีดาวน์นะคะ จัดได้เกินจัดได้เต็มนะคะ แล้วก็เหลือเงินกลับบ้านอีกด้วยนะจ๊ะพี่ๆขาคันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หากสนใจนะคะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถ รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ถัดมาด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นโซนของ Isuzu นะคะ มีทั้งเดิมๆนะคะ มีทั้งแต่งซิ่ง ติดตั้งเครื่องเสียงแล้วอย่างนี้นะคะ รถเราก็มีร้านของเรามีให้เลือกมากมายเลยนะคะ มีทั้งตัว S นะคะโฉมตัว S นะโฉมตัว L นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะคะ มีกันให้เลือกมากมายเลยนะคะ ปีใหม่ปีเก่าอย่างเงี้ยเรามีให้พี่ๆนะคะ ได้เลือกชมกันแล้วนะจ๊ะรถทุกคันของทางร้านเรานะคะ เรารับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ ให้ถึง 60,000 กิโลนะคะ หรือว่า 6 ปีด้วยนะจ๊ะพี่ๆขาออกรถกับเราวันนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์แถมโปรนี้ให้เลยนะคะรถทุกคันนะคะ ไม่มีน้ำมันอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเมย์เติมให้เต็มถังเลยนะคะพี่ๆขาหากสนใจสามารถรีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อเข้ามานะคะได้ที่ 0616680347 นั่นเองนะคะ สามารถสอบถามขอรูปเพิ่มเติม สอบถามรายละเอียดการดาวน์การผ่อนนะคะ สอบถามเส้นทางนะคะ สอบถามได้หมดเลยนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆคะมีคันไหนถูกใจบ้างไหมเอ่ยสำหรับโปรโมชั่นของร้านเรานะคะ เดือนนี้นะ ออกรถกับร้านเรานะคะ ทุกคันเลยนะคะ เรารับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้นะคะ ถึง 60,000 กิโลนะคะ หรือว่า 6 ปีกันเลยทีเดียวนะคะ พี่ๆขาหากสนใจนะคะ สามารถรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของรถกันได้เลยนะคะ ออกวันนี้นะคะ ทันปีใหม่แน่นอนนะคะ พี่ๆขารถของทางร้านเรานะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพรับเงินสดนะคะ หรือว่าพนักงานโรงงานนะคะทำนาทำสวนทำไร่ตัดผักตัดไม้เนี่ยก็สามารถมาออกรถกับทางร้านเราได้เช่นเดียวกันนะคะ ขอเพียงแค่ว่าพี่ๆนะคะ มีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เมย์ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับเพจของทางร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ของทางร้านเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ